Sorry ass DJ.
มาดู CRV คันนี้นะครับ CRV คันนี้ ลูกค้า นี่เป็นเขาเรียก driver นะเป็นคนขับ รถมานะครับ ป้ายก็จะประมาณนี้นะ ไม่ใช่ป้ายของบ้านเรานะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ พวงมาลัยซ้ายฮะเพิ่งขับมา แล้วก็บอกว่ารถเพิ่งเอาลงมาจากเรือนะครับ มาเช็คสภาพนะครับ มาเช็คสภาพ ก็คือว่าเราขับไปลองนะมีเสียงดังปักปักปักด้านหลังนะ เราก็ให้ทีมงานเราลื้อเนาะ ลื้อออกมาดู ว่ามันเป็นที่อะไรกันนะเสียงดังกระแทกมากเลยครับ ดังเอ๊ะมันเหมือนไม่ได้ขันน็อตมาหรือเปล่าคันนี้นะเดี๋ยวเรา เนาะถามว่าเคยไปซ่อมไหมบอกไม่เคยเลยเพราะว่าเพิ่งเอาลงจากเรือมานะ อันนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็นที่อะไรเป็นเสียงดังปักปักปักเวลาเราไปขับ กระโดดเนินหรือว่า วิ่งทางที่เป็นหลุมขรุขระนี่ดังดังมากเลยตกใจเลยฮะ เราดูโช้คด้านหลังก็เป็นโช้คใหม่นะครับ เป็นโช้คใหม่เพิ่งไปทำมานะ เพิ่งไปทำมา แล้วก็ให้ทีมงานเรางัดเช็คดูนะครับ งัดดูครับ งัดดู เห็นไหม โช้คนี่ดิ้นได้นะครับก็คือว่ามันไม่ปกตินะ มันหลวม หลวมนะเวลาตกหลุมกระแทก เหมือนไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะถอดออกมาดูนะ ถอดออกมาดูเลยก็ดีกว่าจะเห็นชัดเจนนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาดูครับ ฮะสำหรับในตัว โช้คอัพนี่ฮะ เราแกะหรือลงมาก็คือว่าปกตินะแน่น ไม่มีอะไร สำหรับที่มันดิ้นได้ก็ ยางของโช้คก็ทรุด แต่ว่าก็ปกตินะ ปกติเลยไม่เป็นไร ทรุดนิดหน่อยนะยางเบ้าโช้คนะ ยางเบ้าโช้คยางหูโช้ค ปกติหมด ต่อไปเราก็รื้อตัวอื่นออกมาดูอีกครับ ทีนี้เรามาดูตรง กันโคลงนะครับ ลองทีมงานลองโยกดูครับ ใช้ไขควงแบนโยกนะครับ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมครับ เนี่ย จะมีเสียงดังตักตักตักเวลาวิ่งชัดเจนแล้ว แล้วก็ดูสังเกตดูน็อตตัวนี้นะเอาละครับตัวครับ เห็นไหม ว่าขันไม่แน่นนะ อันนี้ งานซ่อมจากอเมริกานะคันนี้นะ ขึ้นฝั่งไทยนะ CRV คันนี้นะนำเข้ามาจากอเมริกานะครับ ลูกค้านำลงเรือมานะ งานฝรั่งกับงานไทย <laughs> ไม่ได้ว่าเขาหรอกแต่ว่า ก็เขาซ่อมมาจากทางโน้นนะครับ เห็นไหมขี้เกลือขึ้นเลย ขึ้นเรือมานะรถคันนี้นะ ก็เจอแล้วนะ จุดสำคัญที่มีเสียงดังนะ นี่คือน็อต ยึดกันโคลงนี่ พูดง่ายๆมันหลวม มันหลวมแล้วก็เราจะแก้ไขให้แล้วก็ไปวิ่งทดสอบดูนะครับ ส่วนยางนี่มันหมดสภาพแล้วเราก็จะไป ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ประมาณนี้นะ จัดจบงบไม่บานปลายนะ CRV คันนี้นะครับ เจอสาเหตุแล้วนะ เสียตังค์ไม่เยอะครับคันนี้ นิดๆหน่อยๆฮะ เสียค่าแรงเช็ค แพงกว่าค่าอะไรครับผม ขับซ้ายนะวันนี้ขับซ้ายนะ
มาจากออสเตรเลีย
<laughs> ขับซ้ายนะครับขับซ้าย ชัดเจนครับ